ย้อนกลับไปในปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ที่ประเทศเยอรมนี รถยนต์หน้าตาคล้ายแมลงเต่าทองคันนี้ถูกสร้างขึ้นจากเนื้อมือของอาชญากรสงครามโลก กำเนิด Volkswagen รถยนต์ที่มียอดการผลิตมากกว่า ยี่สิบ ล้านคันทั่วโลก Volkswagen ถือเป็นแบรนด์ประวัติศาสตร์อันยาวนาน ที่มากด้วยอุปสรรคระหว่างการเดินทาง และยังไม่เคยจางหายไปจากใจของประชาชน เริ่มจากการสร้างรถคันแรกช่วงสงครามโลก ผันจากโศกนาฏกรรมมาได้ไม่นาน ก็ต้องมาเกี่ยวพันกับการเมืองการปกครอง ทั้งเรื่องการชิงดีชิงเด่น ด้านอำนาจเงินตรา ตราบาปแห่งการเมือง ไปจนถึงศึกสายเลือด เรียกได้ว่าซับซ้อนยังน้อยเกินไป และประวัติศาสตร์ครั้งนี้ได้เริ่มต้นขึ้น เมื่อชายที่มีนามว่า เฟอร์ดินานด์ เปอร์เช่ คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ท่านผู้นำแห่งจักรวรรดิที่สามของเยอรมัน ได้ติดต่อเฟอร์ดินานด์ เปอร์เช่ นักออกแบบรถยนต์ชาวออสเตรีย และผู้ก่อตั้งแบรนด์รถสปอร์ตหรูยี่ห้อเปอร์เช่ ให้มารับงานดีไซน์รถของประชาชน ฮิตเลอร์ตั้งโจทย์ให้เปอร์เช่ โดยระบุว่าโฟล์กรุ่นแรก ไทป์หนึ่ง ต้องเป็นรถขนาดเล็ก ราคาประหยัด สามารถบรรทุกผู้โดยสารได้ทั้งครอบครัว พร้อมกัน ห้า คน เป็นผู้ใหญ่สองและเด็กสาม และทำความเร็วได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้วิ่งบนถนนทางด่วนพิเศษออโตบาน ซึ่งรัฐบาลนาซีต้องการขยายเส้นทางให้ครอบคลุมทั่วประเทศในขณะนั้น นอกจากนี้ฮิตเลอร์ยังอยากให้รถในฝันของเขามีรูปทรงลู่ลมเพื่อประหยัดน้ำมัน และใช้เครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยอากาศ เพื่อง่ายต่อการดูแลรักษา และกำหนดตั้งราคาไม่ให้แพงกว่ามอเตอร์ไซค์ พร้อมประกาศโครงการรับฝากเงินรายเดือน ให้ประชาชนทยอยออมเงินไว้เพื่อซื้อรถคันนี้ที่ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ ไลมาร์ค หรือเทียบเท่าค่าแรงเฉลี่ยของชาวเยอรมันในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบหก รวมกัน สามสิบเอ็ด สัปดาห์โรงงาน Volkswagen แห่งแรก มีแผนสร้างเสร็จและเริ่มเดินเครื่องผลิตเต็มกำลัง ภายในเดือนกันยายนปี หนึ่งเก้าสามเก้า แต่สงครามโลกครั้งที่สอง เริ่มปะทุขึ้นเสียก่อน ทำให้รถล็อตแรกที่ผลิตออกมา ถูกนำมาใช้ทางการทหาร และยังไม่มีประชาชนคนใดได้สัมผัสรถในฝันของอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เลยสักคน ปี หนึ่งเก้าสี่ห้า หลังสงครามโลกครั้งที่สองสิ้นสุดลง ด้วยความพ่ายแพ้ของเยอรมนี โรงงาน Volkswagen ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการทิ้งระเบิดโจมตี และเกือบถูกรื้อถอนทิ้งไป แต่ทว่า พันตรีอีวานเฮิร์บ นายทหารกองทัพอังกฤษ มองเห็นศักยภาพในการผลิตรถยนต์ จึงเกลี้ยกล่อมให้สัมพันธมิตรเก็บโรงงานแห่งนี้ไว้ อังกฤษสั่งให้โรงงาน Volkswagen ผลิตรถยนต์ป้อนกองทัพของตนจำนวน สองหมื่น คัน เพื่อเป็นส่วนหนึ่งของค่าปฏิกรณ์สงคราม ก่อนจะตั้งชื่อรถเต่ารุ่นแรกที่ออกแบบโดยปอร์เช่คันนี้ว่า บีเทิล เพื่อลบภาพลักษณ์รถยนต์นาซี และส่งมอบโรงงานคืนให้กับรัฐบาลเยอรมันในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า จากนั้นบีเทิลหรือโฟล์กเต่าได้กลายเป็นส่วนสำคัญในการพลิกฟื้นแผ่นดินเยอรมันให้กลับมาฟื้นฟูหลังสงคราม และเป็นรถยนต์ที่ได้รับความนิยมไปทั่วโลก มียอดขายทั้งหมดกว่า ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านคัน ถึงแม้ผู้ให้กำเนิด Volkswagen อย่างอดอล์ฟ ฮิตเลอร์ จะเป็นคนโหดร้ายและมีประวัติชั่วช้าเพียงใด แต่ตลอดระยะเวลาเกือบ เก้าสิบ ปีที่ผ่านมา ทั้งยอดขาย ความนิยม และวัฒนธรรมใหม่ๆ ที่รถยี่ห้อนี้สร้างขึ้นมา ล้วนเป็นเครื่องยืนยันชัดเจนว่า Volkswagen ทำหน้าที่เป็นรถของประชาชนได้สมกับชื่อของมันแล้ว อย่างแท้จริง